มันเกิดขึ้นนะวันนี้อยู่แล้ว คือว่าเอ่อเมื่อเขาสร้างมันขึ้นมาแล้วเขาไม่ได้เอ่อมันขึ้นไปหนึ่ง week พอไปหนึ่ง week เสร็จปุ๊บมี requirement เพิ่ม ก็ต่อยอดต่อยอดขึ้นไปเรื่อย เคยเห็นมันมีในอินเทอร์เน็ตที่บอกว่า มีของอยู่ข้างบนเต็มเลย แต่แต่ว่ามันมีโค้ดอยู่บรรทัดเดียวอะถ้าโค้ดเนี้ยถูกลบไปเนี่ย อันนี้เขาเรียก technical debt คือเป็นหนี้ของเทคโนโลยีว่าคุณคุณใช้เทคนิคง่ายๆ คุณมีการดูว่า ถ้าทางลงกิ๊กหน่อยก็คือว่าประกาศตัวแปรเป็น static ไว้อย่างเงี้ยสมมติอ่ะตัวอย่างเช่น เราคิดว่าภาษี VAT เจ็ดเปอร์เซ็นต์ประกาศตัวแปรเลข เจ็ด ไว้เลย VAT เท่ากับ เจ็ด เป็น hard code ไว้ใน source code เลย ยังไงมึงก็ต้อง เจ็ดเปอร์เซ็นต์คุณคุณต้องเขียนโปรแกรมเพื่อวุ่นวายด้วยวะต้องเป็นเป็นตัวเป็นตัวแปรไปเนี่ยมานั่งแก้ลง database ไม่ต้องประกาศเลย เจ็ด จบ รัฐบาลประกาศขึ้นเป็น VAT สิบเปอร์เซ็นต์ คุณเกิดอะไรขึ้น ตัวแปรแรกจนทุกตัวทุกตัวที่เป็นเลข VAT เท่ากับ เจ็ด ให้หมดถูกปะ นั่นคือ technical debt ที่เกิดขึ้น เพราะว่าวันแรกเราต้องการให้ให้เร็วที่สุด เพื่อถ้าเกิดคุณไปนั่งทำอย่างนั้นเก็บลง database มีการ edit แก้ไข กว่าจะอ่าน database ได้โอ้โหใช้เวลาเยอะประกาศตัวแปรไปเลยเจ็ดเลขเจ็ดจบ แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งที่รัฐบาลเป็นประกาศเป็นสิบปุ๊บ เพียบเลยครับ มีอีกหลายตัวที่เกิดขึ้นที่ต้องโดน ประมาณนี้นี่คือเหตุนี่คือตัวอย่างที่เกิดขึ้น